โอ้มีเครื่องชุดกันนะ
มันเนี่ย มันเลยไปนะ
เนี่ยพอดีเลยห้าโกดชกประจำงานอยู่งานเนี่ยตั้งที่คืนเลยไม่มีโกดชกคืน
มันคือ
แต่เรื่องเกร้องเพลงได้อย่างเดียว
ยัง จำหน่อยมั่งนี่หมุนไม่มัน กางเกงในยางอ่อนไม่ลง กางเกงในไม่ลงเอามาฟังไม่เดินเพลง
เดียวเดียวอะไรเดียว ยังไม่มีปัญหาแล้วอะไรอีกอ่ะกูได้ไปที่กับปรุง
ที่กับ
ได้ใครได้ได้กันอย่างนั้น
เร็วเร็วเปลี่ยนชุด ปาปลาจัง ไม่ต้องเปลี่ยนผ้าเอาสดๆตรงเนี้ยนับหนึ่งถึงยี่สิบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
ว่า
เก้า
หืม
สิบ
ไม่
สิบ
อืม
สิบสอง
ไม่
สิบสาม
อืม
สิบสี่ ใครเออ
แน่ใจ
กูกูจะทำได้เท่า อย่างนี้ต้องกูได้ว่าต้องเสือ
ลองสไลด์ก่อน
อืม อืม เดี๋ยวนะ
เดี๋ยว ทำสัญญาที่พอห้อยห้อย
ได้วิดีโออยู่แล้ว
แดนเซอร์ต้องค้างอยู่จังหวะนั้น เราชาวนาอยู่กับควาย
แค่นี้แหละ
เราที่ลังควายคนเรา ชมให้ลุกให้ร้อยจริงๆก็คงเป็นสิ่งในโชว์ของต่างๆซึ่งจะมีองค์ประกอบไม่ว่าจะเป็นแดนเซอร์เป็นฉากเป็นเวทีถ้าเอาไว้ถ้ามีโอกาสดีๆอย่างที่ผมบอกเอกบอกพีเอกบอกกับทุกคนนะครับ น่าจะเดี๋ยวปรึกษากับอาจารย์เอิร์ธอีกครั้งหนึ่งว่าน่าจะเป็นปีหน้าแต่ก็ข้อฝากแผ่นดินแม่ผากซ่องที่แสดงเล่นเป็นจุดมีแต่ตลกอย่างเดียวไม่มีเพลงนะครับก็เดี๋ยวพี่น้องไปที่แพงเทพมีนักร้องคนอื่นรอฐานอยู่อีกมากมายนะครับก็เป็นนักร้องปากใต้ศิลปินปากใต้ที่จะมารับใช้สำหรับวันนี้ผมเอกชัยศรีวิชัยขอขอบพระคุณน้องๆพี่ๆทุกคนที่ให้กำลังใจนะครับคำพูดคำ
ชัยบุรีมาตรงแม่ แต่แหละครับกับทหาร
ไปวันวัน หนังเหน็บหนังฟันก็พังสลายพอได้อีได้ได้เหมือนเพื่อนเขาไหม
บอกมาเออน้อง เออเออไปกินข้าวไปเออวัดดีวัดดี เออเออวัดดีวัดดี ไปไปไปกินข้าว ไปน้อง
ขอกราบสวัสดีครับอ่าพี่น้องที่มาจากอ่า เลยนะครับ มาจากเลยจากตายก็ลืมกับก็สวัสดีอ่าท่านผู้ใหญ่ห้อยอ่า กาอย่าตื้อคือเสียงนี้ก็อันคือเป็นเสียงตัวเด่นของเจ้าภาพโดยเฉพาะนะครับอ่า งานงานนั้นก็ว่ากับ เพิ่งที่ได้ยินว่า ไปงานจบนั้นก็ไม่ใช่ตัดเจ้าภาพเลยไม่ใช่ตัดไม่ใช่อาตามาเลยไอ้นี่ก็เพิ่งก็ ไม่เป็นทีนะครับที่ก็กำลังสร้างผู้เชื่อจบเชื่อใจครับนะ ที่พอจะบริการเอาเลยครับนะเรื่องปัญหาสำคัญครับพี่น้องก็มาแล้วนะครับเชิญเข้าโรงเรียนครับเชิญเข้าโรงเรียนนะครับ บางที่เจ้าภาพนะเดี๋ยวก็เชิญครับนะมานั่งที่อาฐานะอาณาฐานะพิธีตรงนี้นะครับ
วายนะครับนะเราไม่ต้องเจอเรียห้าครับนะครับแล้วก็ที่ร่องนะครับอาจารย์พระโมทนะครับจันทวงศ์นะครับจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยนะครับแต่ที่ฐานที่ห้า อาจารย์พระพงศ์นะครับจุดเทียนบูชาพระรัตนตรัย นะครับนี่พระว่าหายนะครับพระก็สืบบอก ครับก็เชิญอาจารย์ประภาสข้าระพงศ์นะครับจุดเทียนให้จบนะครับ พิธีประกอบทางศาสนานะครับในช่วงที่พระคุณเจ้าเริ่มสวดปฏิธรรมนะครับก็อาจจะตั้งนะครับจาก หน้าที่จุด จุดธูปเทียน นะครับ จุดนะครับ
สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นพระอรหันต์ได้ตรัสรู้ทุกคนนี้แล้ว อิเม นิสักกาเรนิ ตังภะคะวันตังอภิปูชยามิ ข้าพเจ้าบูชา ถึงพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้ตาธัมโม พระธรรมคือศาสนา อันพระผู้มีพระภาคเจ้า แสดงไว้ดีแล้ว อิเม นิสักกาเรนิ ตังธัมมังอภิปูชยามิ ข้าพเจ้าเครื่องสักการะเหล่านี้ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ มู่พระสงฆ์ผู้เชื่อฟัง ของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว อิเม นิสักกาเรนิ ตังสังฆังอภิปูชยามิ ข้าพเจ้าบูชา ซึ่งผู้พระสงฆ์เจ้านั้น ดู
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉา
มีที่ปักไม้ละที่อ้วนลงที่ มีที่ปักกระยัง
เอามาสักด้วย มันมีที่ปักหรือไม่หรอ ฮะ เออถ้ามันมีก็ทำเป็นกาเป็นเรื่อยไว้ปักไว้ในตรงหัวลงเล็ก ไม่กล่าวคำมาว่าสิคำมานะว่าทำแล้วว่าทำแล้วว่าทำแล้ว เออทำแล้วก็ว่ากัน ใจพอรู้พอล้านได้มานั่งในครบพร้อมพร้อมบวันบ้างมากันแล้วกำนองมา บางทีแกตุกนำย่างลาก้าไปเราก็ว่าโรมั่งปูดบโยกันมั่ง ปูดจริงมั่งปูดเต็ดมั่งมากันกับแกนะเพราะว่าเราเป็นคนดีกัน นะครับไม่ปีนองไรก็จริงกับแต่ว่าฐานมาอยู่ที่นี่เป็นเวลานานหลายปี แต่รู้สึก พร้อมแล้วก็ก็เชิญว่านะโม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 กายกัมมัง วาจีกัมมัง มโนกัมมัง อาโอทิกัมมัง สัพพะปะปัง วินัสตุ กายกรรมสาม วาจีกัมสี มโนกัมสาม กัมมันเดย ที่พวกข้าพเจ้า ผู้เป็นลูกหลานญาติมิตร ได้ ด้วยกายก็ดี ด้วยใจก็ดี เจตนาก็ดีไม่ได้เจตนาก็ดี ก็ให้กรรมบันดาล จงได้เป็นอโหสิกรรม ให้กับพวกข้าพเจ้า ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป และก็อย่าได้มีเวรภัย เกิดชาติหนึ่งพบเลย ก็ให้พบแต่ความสุขความสุข ตลอดกาลนานเตือน อาจจะเตียนได้ก็ตาม ก็จะในรัตนธรรมพร้อมกันแล้วครับ พระมา จาโลกา ติปติสัมปติอันจาลิอัน ติ วรังอายาตตา สันติตสัตตา ตาราชาคจาติกา เต เต ตุธัมมัง อนุกัมปิมังปัจจัง มีตัวกี่คนนั่งนำหน้า เออมีกี่จุดมีกี่เตียน เลยก็เลยเลยก็ตะวันเลยเบ็ดก็ไม่ว่าคน อ่าทีหนึ่ง คณะก็เจ้าภาพทีหนึ่งคณะที่ช่องก็ เมอารีเมประพลมาจากปิตุนะ จะอำเภอสูงเยอะฮะเนี่ย ตรงนั้นนะ โอ้ตัวดังนั้นนี่นี่พิธีโกนกันเลยมันก็ตัดนักอยู่สิ <laughs> เออได้อ่าเจ้าภาพรวม สวดพระอภิธรรมทีหนึ่งก็คณะก็เจ้าภาพกรรมฐานด้านหน้าก็นะครับ เจอคณะที่ช่อง เมอารี แล้วก็ปีพระโพน จากอำเภอตุงย้อย นะครับเราเล่าคำตะไว้พร้อมนะครับแต่ว่า มามามาตะไว้กันคนละ โตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต โอโนชยามะ สาธุโนปันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ จตุปัจจยานิ ปฏิคันหาตุ บิดามารดาเป็นต้น และสัพพสัตว์ทั้งหลาย ทั้งเปรตนรกอสุรกาย และเทพยดาทั้งหลาย ถึงสิ่งสถิต อันอยู่ณที่นี้ ประเกศนะครับประเกศประเกศพร้อมๆกันนะ ก็จะปรับจะด้วยเลยครับกราบก็กราบไปพร้อมๆกันอะไรช่วยอ่านอีก เออ เสร็จแล้วทีหลังกราบพร้อมๆกันแล้วตามฟัง ไม่ช่วยใจแต่นั่นก็ฟังเขาฟังเลย นะครับไม่ช่วยครับครับ อันดับต่อไปก็เราได้กรวดน้ำนะครับกรวดน้ำก้อนต้อนรับอนุโมทนาพร สะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินาปุญญกัมเมนะอุปัชฌายาคุณุตตรา อาจาริยุปการาจามาตาปิตาจายาตกา จุริโยจันติมาราชาคุณาวันตานาราปิจา พระมหามาราชาอินทาจาโลกปาลาจเทวตา ยะโมมิตามนุสสาจามัจจตาวิริกาปิจา สัพเพสัตตาสุขีหุนตุปุญญานิปะกตานิเม สุขังจติวิทังเทนตุขิปังปะเปตะโวมะตัง อิมินาปุญญกัมเมนะอิมินาอุติเสนะจา ขิปปังหังสุลเพเทวาตนุปาทานาเจตนัง เยสันตาเนหินาธัมมายาวานิปานาโตมะมัง ตุสัพพทาเยวายตะชาโตภเว
อ๋อจะต้องกันเลย
ไปเออไอ้ไอ้เออไอ้จุ เออน้องสาวไอ้จุนี่นั่นน้องหน้า
มีกล้วยกันแล้วอ๋อมีกล้วยกัน
ไปไอ้จุนี่นั่นน้องหน้าไอ้จุ ไปมาหน่อยครับเป็นผู้ตายนะ ขอบคุณมาก ใจมา มามา มาแล้วอ่ะ
แรงอย่าน่ารบ แล้วน่ะมีกันน่าเรานะ
เล่นเป็นไม่เป็น
ใจเละ มาถึงห้าค่าได้
ก็ไม่เล่นเป็นหรอก
เล่นไม่เป็นไงหนังรวมวง
หนังรวมวงหนังรวมวง
เรานะ
เอา ตอนนี้ไม่เกินสามนาทีเดี๋ยวจะจ่ายแล้ว รางวัลไม่เพียบ ตามกติกานะไม่ชอบไม่โกง น้ำหนึ่งสองสาม อ๋อ ยังมัดไม่เสร็จ หนึ่ง ก็ คนนั้นยังไม่มัดทีอ่ะ อ๋อมัดหมดแล้วตาลายว่ะ ด้านแรก เอา เหรียญห้าม เหรียญไปก่อน เอาปากห้ามเหรียญไปก่อนด้านแรก แล้วมามึกน้ำ ให้หมด อย่าให้เหลือ
แล้วว่าน่ะเข้มเสียบอยู่
แล้วดูเข็มด้วย ถ้ามึกทั้งเหรียญทั้งเข็มเดี๋ยวก็ตาย